教えてもらいたいことがたくさんある。
นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับวันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguardzero นะครับก็วันนี้นะครับก็จะมา spoil patch นะครับประจำวันที่ 21 เนาะนะครับว่าพรุ่งนี้ครับมีอะไรมาบ้างนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับการปิดเนาะนะครับตั้งแต่เวลา 8 โมงนะครับจนถึง 10 โมงนะครับก็มี1นะครับมีการ re-rank นะครับก็ rank นี้นะครับก็จะเป็นของเอเซลร่างพัฒนานั่นเองนะครับก็นะครับใครรอเอเซลตัวฟรีอยู่นะครับ ก็สามารถมาในนี้กันได้นะครับมีการ re-rank เนาะนะครับก็ rank หน้านะครับก็เป็นของเอเซลนะครับร่างพัฒนานะครับโอเคเนาะนะครับส่วนพวก sleeve นะครับก็จะเป็นของนารุคามินะครับแล้วก็ของชาโดนะครับการ์ดนะครับก็เป็นของโกนะครับโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตพรุ่งนี้นะครับอย่างแรกนะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับก็มี clan มาใหม่นะครับก็เป็น clan ของเมกาโคโลนีนะครับหรือว่า clan แมลงที่ทุกคนรอคอยมั้งนะครับก็พรุ่งนี้นะครับก็ตอน 10 โมงนะครับเปิดเซิร์ฟนั่นเองนะครับก็มีแค่นี้แหละนะครับสำหรับแบบวันนี้นะครับถามว่าพี่ครับทำไมมันน้อยจังเลย ประมาณนั้นแหละครับโอเคเนาะนะครับคือ patch อะคือมันน้อยมากนะครับคือผมอยากจะบอกว่าคือผมอะ อยากจะทำพรุ่งนี้เหลือเกินนะครับแต่ว่าก็สัญญาไว้แล้วเนาะนะครับนะครับก็ต้องทำนะครับโอเคนะครับก็ขอ spoil patch ในเดือนหน้าเลยก็แล้วกันนะครับเดือนหน้านะครับก็จะมี deck มาใหม่นะครับ1 deck นั่นเองนะครับก็คือ deck ของมิสกินะครับก็เป็น deck สมบัติแห่งสวรรค์นะครับแล้วก็มีการ์ดใหม่มานะครับทั้งหมดประมาณ 5-6 clan นะครับได้แก่ clan โกนะครับนารุคามินะครับ อะไรนะ แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มี clan ของคามุยนะครับ1นะครับแล้วก็มี clan ของ ลิงโจ๊กเกอร์ผมไม่แน่ใจครับท่านผู้ชมครับว่ามันจะมีด้วยหรือเปล่านะครับโอเคเนาะนะครับก็นะครับ patch ก็จบแค่นี้นะครับแล้วก็นะครับมีการ เดือนหน้านะครับก็จะมีตัวละครนะครับมาให้แลกด้วยนะครับนั่นก็คือนะครับ อิชิดะนะครับโอเคเนาะนะครับก็แล้วก็มีโคลินนะครับชุดนักเรียนนะครับไอจินะครับชุดนักเรียนนะครับก็นะครับ patch นะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็ท่านผู้ชมก็สามารถนะครับไปอ่าน patch นะครับ ในกลุ่มของคนเล่นแวนการ์ดได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับก็ ไหนๆคลิปมันสั้นแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดกาชาเนาะนะครับ ไหนๆคลิปมันก็สั้นแล้วนะครับ <laughs> ขอไปเปิดกาชาหน่อยนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับนิดนึงนิดนึง นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด rate up เอเซลกันดีกว่าเนาะนี่ครับนะครับ ขอ 5 แพ็คก่อนนะนี่ครับ มับเขาให้ นะครับ โอ้อย่าแหลกนะ โอ้ย มาท่านผู้ชม มันจะได้อะไรกันนะ เรามาดูกันนะครับ โอ้ได้แล้วนะครับ ขออันนี้กดข้ามเลยเนาะนี่ครับ โอเคนะครับ ก็ได้เอเซลล่างพัฒนามานะครับ1ตัวนะครับ1ตัวด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเปิดไปทั้งหมด7แพ็ค7แพ็คไปเลยเนาะนี่ครับ เราจะได้อะไรกันนะ สีทองครับ วิ โอ้ นึกว่า จะมีอะไรซะอีกนะ ไม่ได้จริงๆเหรอ โอ้ย โอ้ ดูท่านผู้ชมครับ โอ้โห โอเคครับ ผมคงรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วแหละ นะครับ ก็ขอปิดคลิปเอาไว้แค่นี้เลยก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเอาไว้นะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเนาะนะครับ ก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม บ๊ายบาย